ครับสวัสดีพี่น้อง FC นะครับ อยู่กับช่องชาติชายพาลุยครับวันนี้นะครับ ทีมงานเสี่ยเจก็ วันนี้หยุดครับ หยุดเพราะว่า เสี่ยเจก็มีงานบุญเนาะ ทำบุญตามพ่อเฒ่าครับ ก็เลยถือโอกาสหยุดเลยก็หมดแล้วครับ 14-15 ครับ เริ่มงานเนาะ ทำงานกันครับ ก็ช่วงสงกรานต์พอดีครับ นี่ผมมา ก็เลยถือโอกาสมาหาอยู่หากินครับพี่น้อง นะครับ ออกมาหากับข้าวครับจะไปไหนเนาะหยุด นี่ครับทางสี่เลนบ้านผม รถก็เริ่มหลายแล้วครับ ดูครับดูครับ วันนี้วันที่ 9 นะครับ เริ่มแล้วครับพี่น้องนะครับดูนะครับ ผมจะข้ามไปฝั่งนู้นครับทำไมผมจะข้ามไปได้ ดูครับพี่น้อง ถ่ายดูครับ ถนนสี่เลนครับ บ้านผมครับ สายเดชอุดม ครับ หมายเลข224เนาะ นี่ขนาดมีไฟแดงนะครับ อีกจัก 3-4 กิโลเนี่ยครับไฟแดงขึ้นมา ดูครับพี่น้อง นี่วันที่ 9 นะครับ รถติดแล้วครับเริ่มไหลเลยครับกลับบ้านกันเนาะ ผมจะข้ามทางไปนู่นครับคลองอยู่นู่น อันนี้ก็คลองครับนี่ แต่ว่า ปลาไม่ลอยครับ ผมจะข้ามทางครับ เลยถือโอกาส ถ่ายให้พี่น้อง FC เราได้ดูได้ชมเนาะไปเนาะ หลังจากวันนี้หยุดจากภารกิจวิ่งดินครับ ก็มาหาอยู่หากินครับออกทุ่งออกท่า จักจะไปไหนพ่อแม่พี่น้องเลยอยู่บ้านกำลังคาน เลยถือโอกาสมาหากับเขา มาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้อง FC เราได้ดูได้ชมครับมาหลายเละเลยครับ เพียบเลย เนาะ ดูพี่น้อง ไหลเลยครับ เจ้าเหยียดครับ ผมจะข้ามทางเนาะฟังมันเนาะ ข้ามไม่ได้ ดูพี่น้อง ไหลเลยครับ เจ้าเหยียดครับ ผมจะข้ามทางเนาะ ฝั่งนู้นเนาะ ข้ามไม่ได้ครับ